23 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบ 16 ปีของโอปปาติกะเกิดอมตะที่ออกฉายครั้งแรกในปี 2007 เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหนังที่เท่ตลอดกาลของไทยและในหัวใจของผมเลยล่ะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ดูและก็น่าจะเคยคิดเหมือนกันว่าเสียดายว่ะถ้าหนังมันมาในยุคนี้มันอาจจะกลายเป็นความหวังของวงการหนังไทยไม่ต้องวนเวียนอยู่กับแค่หนังรักหนังตลกหนังผีอะไรอย่างเงี้ยนะครับและแม้ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าตรงๆเนี่ยหนังเรื่องนี้จะมีปัญหาในการเล่าเรื่องที่บางจุดสะดุดและไม่สมเหตุสมผลแต่ผมก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันสามารถพูดได้เลยว่ามันคือหนังยอดมนุษย์ของไทยอีกเรื่องที่มีคอนเซปต์คำสาปกับพลังของตัวละครที่น่าจดจำและตีความประเด็นทางโลกหลายเรื่องเช่นบาปกรรมความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ไปกับปมของตัวละครแต่ละตัวได้ดีมากๆครับเอางี้ดีกว่าคลิปนี้เราจะมาพูดและระลึกถึงสิ่งที่ดีงามของโอปปาติกะภาพยนตร์ที่ใครหลายคนหรือแม้แต่ผมเองเนี่ยยกให้เป็น Guilty Pleasure แม้จะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็ยอดเยี่ยมและเป็นที่น่าจดจำเรื่องนี้กัน เราคงต้องเริ่มกันที่เรื่องราวในหนังเรื่องนี้ก่อนแล้วนะครับโอปปาติกะเนี่ยเล่าเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตรูปแบบหนึ่งที่เกิดใหม่จากมนุษย์ที่ฆ่าตัวตายแต่ละตนจะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันออกไปซึ่งแต่ละความสามารถก็จะมีคำสาปเป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนโดยหนังจะดำเนินเรื่องราวโดยเตชิตที่รับบทโดยลีโอพุทธนักสืบที่มีความสงสัยในสิ่งที่เรียกว่าโอปปาติกะจนได้กลายมาเป็นโอปปาติกะคนล่าสุดผ่านการชักชวนของสดกที่รับบทโดยอานิรุตชักชวนยังไงเผื่อคุณถามแบบนี้ครับ ว่าแต่งูมาไงวะเนี่ยอ่ะมาต่อไม่ทันไรเตชิตก็ตามสดกไปต้อยต้อยต้อยพร้อมกับรับ quest ตามหาโอปปติกะ4ตนและผู้หญิงปริศนา1คนที่แวะไปแวะมาคิดจะโผล่ก็โผล่เพื่อแลกกับการได้คำตอบที่แท้จริงว่าโอปปติกะคืออะไรโดยสดกได้ให้ลูกน้องสุดจงรักภักดีที่เป็นมนุษย์นามว่าทุวชิตที่รับบทโดยน้าออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงร่วมมือกับเตชิตในการตามหาโอปปติกะตนอื่นๆเพราะทั้ง4ตนนี้คอยขัดขวางหนทางที่สดกจะมีชีวิตอยู่ต่อไปนิรันดร์กาลการต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างมนุษย์กับโอปปติกะก็ได้เริ่มต้นขึ้นนี่เอ็กโคธรรมชาติ เป็นไงครับแค่เนื้อเรื่องก็จ้าบแล้วใช่ไหมบ่งบอกเลยว่าฉากแอคชั่นมันๆกำลังจะมาแน่เอาเป็นว่าใครอยากดูใน True ID เหมือนจะมีอยู่นะครับอยากให้ลองดูกันด้วยตัวเองจริงๆแม้ในคลิปนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของตัวหนังบ้างแต่ ผมก็ยังอยากให้ทุกคนไปดูด้วยตัวเองดูนะครับ ทุกคนจะได้รู้ว่าทำไมไอ้หนังเรื่องนี้มันยังติดอยู่ในใจผมยังไม่หายไปไหนเลย ส่วนตัวผมมองว่าคอนเซปต์กับงานภาพเนี่ยได้ใจไปเลย มันได้ feel แบบหนัง film noir ภาพโทนหม่นๆบรรยากาศของตรอกซอกซอยตึกราบ้านช่องในกรุงเทพที่เขาก็เข้าใจเลือก location ที่มันดูเก่าดูโทรมบวกกับสภาพอากาศที่เป็นฝนตกชื้นแฉะแทบจะ 80% ของเรื่อง เป็นการนำเสนองานภาพที่ไม่ค่อยได้เจอในหนังไทยสักเท่าไหร่ไหนจะความโหดความ gore เห็นเลือดเห็นเนื้อกับเนื้อหาที่รุนแรงอีก และไหนจะวิธีการเล่าเรื่องของหนังที่ลุงออฟพงษ์พัฒน์หรือทุวชิตเนี่ยคอยเล่าบรรยายเหตุการณ์ตลอดทั้งเรื่อง รวมไปถึงการเป็น announcer เปิดตัวละครหลักทั้งหมดที่ว่ามีพลังอะไร เป็นคนยังไง ภาพรวมเนี่ยมันเลยให้ความรู้สึกถึงความเป็น anti-hero ที่สูงมาก และคุณต้องรอฟังพลังพิเศษของแต่ละคนก่อนครับ บอกเลยว่า DC เนี่ยก็ยัง dark ได้ไม่เท่าเรื่องนี้ ที่พูดเมื่อกี้ผมกราบขออภัยแฟน DC ด้วยนะครับที่พูดมาเป็นมุกนะ อย่าเอาผมไปแขวนนะได้โปรด อ่ะว่าแล้วก็ใช้โอกาสนี้แนะนำตัวละครหลักทั้งหมดเลยแล้วกันครับ เตชิตที่รับบทโดยลีโอพุทธนักสืบผู้อยากรู้อยากเห็นที่ยอมขายวิญญาณความเป็นมนุษย์ เพื่อกลายเป็นโอปปาติกะซะเอง มีพลังในการอ่านใจผู้อื่นได้ และภูมิใจในพลังของตนเป็นอย่างมาก แต่หารู้ไหมว่ายิ่งใช้พลังมากเท่าไหร่ ก็สูญเสียสัมผัสทั้ง 5 เร็วยิ่งขึ้นจนไม่เหลือ เตชิตนี่จะดูหล่อแบบเนี้ยบๆนะครับ ยิ่งบวกกับฉากการใช้พลังต่างๆที่หนังนำเสนอ ยิงแบบไม่มองบ้าง ยิงขัดมีดพี่เรบ้าง มันยิ่งส่งให้ตัวละครตัวเนี้ยดูมีเสน่ห์เข้าไปอีกโผล่มาทีเนี่ยก็เอาขึ้นละม้วนหนึ่งเห็นแล้วก็อยากสูบบุหรี่ตาแมวเหลือเกินเว้ย ไปสน รับบทโดยชาคริต แย้มนาม โอปปาติกะที่มีความสามารถในการมองหาจุดตายของฝ่ายตรงข้ามได้ รู้ว่าโจมตีตรงไหนถึงจะตาย แต่ก็ต้องแลกมากับคำสาปที่ตนจะได้รับแผลเป็นและความเจ็บปวดเหมือนกับคนที่ตนฆ่า ยิ่งฆ่ามากก็มีแผลเยอะ
แม้ไปสนจะ
ตัวของไปสนนั้นฆ่าปลิดชีพตัวเองตามคนรักของเขาที่ตายไป แต่ก็ดันได้กลายเป็นโอปปาติกะ ซึ่งเขาก็เลือกที่จะทำงานเป็นนักฆ่ารับจ้างเข่นฆ่าตามใบสั่งได้อย่างไม่ลังเล ทั้งๆที่รู้ว่าทำไปก็ต้องได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังทำเรื่อยมา เพราะไม่มีความเจ็บปวดใดจะเทียบเท่ากับการสูญเสียผู้หญิงดวงใจของเขาเพียงคนเดียว อยากจะบอกว่าตัวละครเนี่ยผมชอบที่สุดในเรื่องเลยครับ แบบเท่ชิบหาย เท่แบบวัวควายตายล้ม มีเรื่องราวปูมหลังที่ดูขมขื่นกว่าชาวบ้านชาวช่องที่มันเหมาะกับบรรยากาศของเรื่องมากๆนะครับ เอาแค่จุดนี้จุดเดียวก็กินขาดชาวบ้านแล้วอะเวลาใครจะไปจ้างไปสนเนี่ยก็ให้เอาเงินกับใบสั่งฆ่าไปสอดไว้ในโกรธของเมียเขาดูดิโคตร dark คิดได้ไงก็ไม่รู้ ไหนจะบุคลิกที่เงียบขรึมเย็นชา ไหนจะแผลเป็นบนใบหน้าและตาที่บอดไปข้างนึง ไหนจะมีกริชเป็นอาวุธที่ดูขลังกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่คนเดียว <laughs> นี่มันลูก GM ชัดๆเลยให้ตายสิ คนต่อมาอรุษ ว่าแต่ตัวเฮียมาไงวะเนี่ย รับบทโดยเรย์แมคโดนัลล์ตอนกลางวันอรุณจะดูเป็นคนหงิมๆแต่เมื่อพระอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่จะกลายเป็นคนละเรื่องเลยครับความเร็วและความดุร้ายอย่างกับสัตว์ป่าไล่เข่นฆ่าได้เรื่อยๆและพออาทิตย์ขึ้นจะจำสิ่งที่เกิดขึ้นที่ตนทำตอนกลางคืนไม่ได้เสมือนว่าเป็นเพียงแค่ความฝันส่วนคำสาปหรือว่าข้อเสียในพลังของอารุธเนี่ยคือด้วยความที่อีกบุคลิกหนึ่งในตอนเช้าจะอ่อนแอมากใช่ไหมครับสภาพจิตใจของเขาเนี่ยก็จะถูกบั่นทอนลงเรื่อยๆบุคลิกที่เป็นเหมือนสัตว์ป่าก็ไม่มีทางรู้เลยว่าบุคลิกที่อ่อนแอในตอนเช้าจะนำพาให้ร่างกายที่ทั้งคู่ครอบครองด้วยกันไปตายตอนไหน
ความอ่อนแอในตัวกูตอนกลางวันน่ะมันจะช่วยให้กูมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ไหม
กูไม่รู้ แต่กูไม่ทิ้งมึงอะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
ก็เป็นอีกตัวละครที่ผมชอบมากๆนะครับคือผมเป็นคนชอบสำเนียงกับวิธีการพูดของพี่เรมาแต่ไหนแต่ไรอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองพูดแบบพี่เรให้ฟังครับมึงอ่านใจได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมมึงไม่ลองอ่านความคิดมันนะเนี่ยเห็นไหมพูดไปใครก็บอกว่ามึงหวัดแดกป่ะ <laughs> และผมชอบฉากในผับอะที่ตัวละครของพี่เรเล่นรัสเซลรูเล็ตที่ยิ่งแสดงให้เห็นว่าอารุธในอีกบุคลิกเนี่ยไร้ซึ่งความกลัวใดๆว่าแต่เองปามีดขู่พี่เต๋าแบบนี้ไม่รู้ซะแล้วว่าหมัดขวาพี่เต๋ากูหนักขนาดไหน
มีเรื่องอ่ะ ผมชอบอยู่แล้ว คือถ้าคุณเอาผมก็เอา ผมพูดตรงๆ
ในหนังเนี่ยจะพยายามนำเสนอให้อรุณดูเป็นนักฆ่าในเงามืดใต้แสงจันทร์นะครับมีทั้งความเร็วฝีเท้าที่เงียบเล่นกับเหยื่อวางแผนทิ้งร่องรอยให้ตกหลุมพรางผมว่าตัวละครดีไซน์ออกมาชัดและเท่มากๆน่าจะเป็นตัวละครแรกๆในหนังไทยเลยมั้งที่ผมเห็นว่ามีการนำเสนออะไรออกมาแบบเนี้ยฉากที่ได้เห็นตัวละครนี้โชว์ลีลาถ้าเป็นตอนที่ผมดูสมัยก่อนเนี่ยผมก็มีความเสียวสันหลังอยู่นะครับเงียบๆในหมอกในเงารู้ตัวอีกทีก็โดนปาดคอซะแล้วเย้สยองตัวละครต่อไปรามินรับบทโดยอาทิตย์นานามีความสามารถในการเรียกสแตนหมายถึงเจตทูตนะครับออกมาต่อสู้ได้ครับซึ่งมีความโหดเหี้ยมและเก่งกาจมากๆแต่สิ่งที่รามินต้องแลกมาคือเวลาที่ใช้เจตทูตเนี่ยร่างกายของรามินก็จะค่อยๆน่าเกลียดและอัปลักษณ์มากขึ้นเรื่อยๆดังเจตทูตที่น่าอัปลักษณ์ของเขาอันนี้ส่วนตัวนะผมว่าโอปะปติกะตัวนี้คอนเซปต์พลังมันจางสุดอะครับคืองี้ผมเป็นพวกที่ชอบตัวละครในมังงะหรือว่าในเมะที่มันต้องใช้พลังในการพลิกแพลงหรือว่าทำเงื่อนไขอะไรสักอย่างเพื่อปล่อยท่าและเอาศัตรูอยู่หมัดทีเดียวเลยถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็ชิกามารุจากนารูโตะเนี่ยครับต้องมีลูกล่อลูกชนที่พออีกฝั่งรู้ตัวอีกทีก็โดนคาถาเงาเลียนแบบไปแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ ทีนี้ตัดสลับมาที่รามินครับมันเป็นพลังแบบโต้งๆเลยครับก็คือเอา stand ออกมาตบโชว์โหดโชว์เถื่อนเลยผมเลยเฉยๆกับตัวละครนี้จะมีก็แค่ลุคของพี่แกที่ผมว่ามันก็สะเดวดีอะคนสุดท้ายและก็ท้ายสุดจีรัตที่พลังนั้นพิเศษกว่าใครเพื่อนเลยครับเพราะได้รับอำนาจแห่งความเป็นอมตะถ้าตายแล้วก็จะสามารถลอกคราบจากศพของตัวเองแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ซึ่งไอความเป็นอมตะนี่แหละครับคือการที่เขาจะได้มีชีวิตอยู่จนทุกนิรันดร์เป็นไงผมเล่นคำใช้ได้ไหมเท่อยู่นะ สำหรับตัวละครพี่เต๋าอันนี้ผมว่าต้องยกเครดิตกับความดีความชอบให้กับนักแสดงทั้งหมดเลยนะครับหน้าตาการแสดงสีหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ของพี่เต๋าเนี่ยยังไงมันก็ทำให้ character ตัวนี้ดูมีเสน่ห์ไปโดยปริยายผมก็ไม่กล้าติอะไรมากนะครับผมกลัวตลอดทั้งเรื่องเราจะได้เห็นฉากการปะทะกันระหว่างกลุ่มกองกำลังของสดกต่อสู้กับโอปปาติกะทั้ง4หรือผมจะใช้คำว่าเอามาให้ค่าเล่นดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่แหละครับคือจุดสนุกของหนังเรื่องนี้ไม่ใช่คิวบูธที่บางทีก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่มันคือการที่เราได้เห็นวิธีการนำเสนอตัวละครกับพลังความเทพของโอปปาติกะคือคุณเข้าใจที่ผมจะสื่อกันใช่ไหมฉากแอคชั่นมันเป็นจุดขายของเรื่องก็จริงครับแต่มันก็ไม่ได้สะใจหรือว่ามี choreography งามๆเห็นจังหวะรุกรับของกำปั้นของลูกเตะการเสียเปรียบการได้เปรียบของการต่อสู้ที่มันชวนให้เชียร์ครับแต่มันคือการที่เราได้เห็นภาพที่อธิบายว่าทำไมโอปปาติกะมันถึงอันตรายเช่นตัวละครเนี้ยกองกำลังติดอาวุธเป็น10ก็เอาไม่อยู่ถ้ามันปล่อย stand ออกมาแล้วหมอเนี่ยที่มันวิ่งหนีหางจุกตูดที่การลำดับภาพมันก็ไม่ได้ชวนให้ตื่นเต้นอะไรแถมยังชวนอ้วกด้วยซ้ำนะครับแต่เราจะว้าวกับสิ่งที่โอปปาติกะเหล่านี้ทำได้วิธีการใช้พลังหรือไม่ว่าจะบริบทในการใช้พลังก็ตาม แล้วที่ผมชอบในคอนเซปต์ของพลังในเรื่องนี้เนี่ยคือเราจะได้เห็นฉากที่ทำให้รู้สึกว่าพลังของโอปปาติกะที่แต่ละตัวละครในเรื่องได้มันมาเนี่ยมันดูเทพมันดูเวอร์วังเหนือมนุษย์ก็จริงครับแต่ผลเสียของมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าการมีพลังพวกนี้มันดีจริงๆหรอเพราะมันทั้งทรมานทั้งเป็นการสูญเสียที่ดูไม่คุ้มเอาซะเลยถ้ายกตัวอย่างง่ายสุดเลยก็เตชิตเนี่ยแหละครับอ่านใจคนได้ก็จริงอ่านการเคลื่อนไหวได้ก็จริงแต่ต้องแลกมากับสัมผัสทั้ง5มันคุ้มใช่ไหมการได้ในสิ่งที่คนอื่นไม่มีแลกกับสิ่งที่เราเคยมีมันมาทั้งชีวิต แต่ถ้าจะบอกว่าฉากแอคชั่นในเรื่องนี้มันแย่อันนี้ผมก็พูดได้ไม่เต็มปากสักเท่าไหร่นะครับเพราะจริงๆแล้วพวกฉากยิงปืนในเรื่องเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็พอลุ้นพอตื่นเต้นไปกับสะเก็ดไฟไปกับเสียงดังๆของการลั่นไกแถมหนึ่งในฉากที่ผมชอบเนี่ยก็เป็นฉากที่พี่เต๋ากับพี่ชาคริตแลกกระสุนกันกลางเมืองเสียงปืนแต่ละลูกนี่กระหึ่มก้องไปทั้งบริเวณเลยครับได้เห็นการฝากกระสุนใส่ตัวกันคนละนัด2นัด feeling อย่างกับหนังแอคชั่นฮ่องกงแถมเรื่องนี้ยังมีฉาก Mexican Standoff ฉากเดียวของเรื่องที่โอปปาติกะหลักของเรื่องอยู่ในเฟรมเดียวกันยืนประจันหน้าหันปืนเข้าหากันพร้อมจะตัดสินว่าใครจะอยู่ใครจะไปขนาดคนไม่มีปืนมันยังเอา stand มาร่วมด้วยได้โคตรเท่อะครับผม
おはよう。
เล่าข้อดีไปจนหมดแล้วทีนี้มาว่ากันที่เรื่องของข้อเสียกันบ้างนะครับตัวหนังเนี่ยชอบกระโดดไปเล่าฉากถัดไปแบบงงๆแล้วก็ไม่ได้ประติดประต่อกันด้วยนะครับอย่างฉากเนี้ยจิรัตน์คุยกับหญิงสาวปริศนาแล้วอยู่ดีๆก็มาเดินในวัดมาเจอกับลูกสมุนของสดกเฉยเลยและฉากแอคชั่นเนี่ยนะถึงผมจะบอกว่าผมชอบก็เถอะแต่ถ้าคุณหวังจะดูความเนี้ยบของการถ่ายทำอันเนี้ยไม่เสมอกันทั้งเรื่องนะครับฉากที่มันดีอารมณ์มันได้มันก็มี แต่ส่วนใหญ่เลยหนังค่อนข้างมีปัญหาในการตัดสลับมุมกล้อง ผมยกตัวอย่างฉากนี้ก็ได้ครับ ที่พี่เรเนี่ยจะไปต่อยพี่ออฟใช่ไหมจะสลับมุมกล้องทำไมก็ไม่รู้ หรือถ้าย้อนไปตอนต้นเรื่องเลยเนี่ยฉากแอคชั่นฉากนี้มีการเร่ง speed เพื่อทำให้คิวบู๊มันดูดุดันขึ้นด้วยครับ แต่มันก็ดูตลกในคราวเดียวกันนะแต่เอาจริงๆ ภาพรวมหนังเรื่องนี้เลยนะครับ มันมีคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากๆ มีการสอดแทรกคำสอนพระพุทธศาสนาปรัชญาการมีชีวิต มีหลายๆ ฉากที่น่าจดจำ และถ้าคุณเป็นคนที่ชอบซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย ดูแค่ฉากของตัวละครแต่ละตัวได้โชว์พลังนี่ผมว่าก็สนุกแล้วครับ โอปะปติกะเนี่ยถือเป็นอีกความพยายามหนึ่งของหนังไทยที่แม้จะไม่ได้เปลี่ยนวงการบ้านเราได้สำเร็จ แต่อย่างน้อยครั้งหนึ่งก็เคยมีแรงกระเพื่อมเล็กๆ ได้เห็นถึงความพยายามให้หนังไทยมีมากกว่าหนังรัก หนังผี และหนังตลก